สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็ให้ได้กระตั้งประหยัดน้ำคือตัวเอ่อตัวเล็ก สำหรับเปิดไม้ก็คือผมก็บอกก่อนว่าผมก็ ทำกระตั้งประหยัดน้ำอยู่ ก็ ให้มาได้เพิ่มเติมได้ก็เดี๋ยวให้กลองซูมไปได้กระตั้งประหยัดน้ำผมนะครับ ก็ผมก็ใกล้วิธีการผลิตอยู่ ก็คือใกล้ให้กระจายทุกชุมชนของไทยนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบตัวนี้อะไรก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ก็ตอนผลิตก็คือจ่าย พี วี ที่กลมๆ ก็ใส่ในนี้ใส่ไปในข้อตอนนี้ก็คือมัน ติดกาวแล้วก็มันจะเก็บน้ำได้จะล็อกน้ำไว้ได้ ก็นี้ก็ว่าวปิดเปิดว่าวนี้ก็ตัวละห้าบาทใส่ห้าบาทก็ ประกอบไป โอ้ยตัวที่ครับ หลุดมือ ซึ่งการวางระบบตัวนี้กาก้ามาได้จองของผมได้นะครับเพราะว่า วิดีโอจุดใหญ่การผลิตจุดใหญ่ผมผมได้ได้วางระบบตัวนี้มาแล้ว ตัวนี้ไม่ต้องติดกาวนะครับเพราะว่าต่อของเขาก็ทำแบบมันเป็นเป็น slope ไปแล้วพอเราอัดโดยความมีแรงอัดก็คือมันจะไม่รั่ว น้ำน้ำมันจะไม่รั่ว ก็เดี๋ยวให้ได้การใส่น้ำ ตัวนี้เป็นกล้องแทบให้เพื่อนๆนะครับเป็นกล้องแทบให้เพื่อนๆจุดใหญ่ การจ่ายน้ำ คือป้อมใกล้การผลิตตัวนู้หนึ่งร้อยบาทตัวใหญ่นะครับก็ปลูกปักได้สะดวกมากก็ ตัวนี้เป็นกล้องแต้ม ก็ใกล้ก็ไม่แพงนะครับหนึ่งร้อยบาทก็ซื้อได้โอนเข้าบัญชีผมเดี๋ยวก็บัญชีผมก็ลงหลังจากนี้อีกทีนึง ก็ ก็ยังมีใต้ไม้อีกที่หนึ่งนะครับ โอ้ผลไม้ เครื่องมือโอ้ผลไม้ก็ก้ามาได้จองของผมได้มันจะมีอยู่แล้วในวิดีโอ ให้เพื่อนๆมาก่อนหน้าเลยก็ ซึ่งใกล้แบบเซรีกันนะครับ ก็คืออืม โอนเข้าบัญชีผมหนึ่งร้อยบาทปลาดิษกาใกล้ได้ ตุกปากก้องต้อยนะครับ ก็ ชาวบ้านตัวไป เออผมก็ใกล้ให้ก็ตุกสาขาอาชีพนะครับนักธุรกิจชาวบ้านตัวไป เอ่อคน เอ่อคนในเมืองหรือว่าคนชนบท เออว่าคนที่อยู่แบบเออในในในป่าเหมือนเหมือนผมนะครับผมก็คือก็ถือว่าอยู่ใน เอ่ออย่าปะเพื่อในในป่าก็ถือว่าธรรมชาติดีอยู่ว่างไกลความเจริญมาก็คือ แต่ผมบางๆผมก็คิดตัวนี้ ก็ทำก็ใกล้เดียวในในยุคนี้ก็ยุคออนไลน์อยู่แล้วก็ ผมก็ขายแบบออนไลน์คือเราไม่ต้องจ่ายน้ำมันวิ่งไปวิ่งมากัน ก็เราก็ขายกันแบบออนไลน์แบบไว้ใจกัน ก็หนึ่งร้อยบาทก็ซื้อได้เปิดรุ่นก็บัญชีผมเพื่อนๆก็ทำมาก็ใกล้กันได้เลย แต่ว่าที่ทำกันที่ผมขายแบบนี้ก็คือผมว่าอันนี้มัน การปกปักนี่มันได้ผลจริง ได้ผลจริงก็คือ เด็กๆ ผู้สูงอายุเออว่าชาวบ้านตัวไปกันก็คือจะได้กินผักแบบไอๆกันแบบปลูกเองกินเองหรือว่าแบบอ่า ซื้อใกล้กัน ก็ ถ้ามันเพื่อเปิดเปิดมาได้เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็ ไม่ได้การจ่ายน้ำ ตัวนี้ผมเพิ่งติดกาวไป คือตรงตรงติดไม่กาวตัวนี้แต่ไม่ไม่จ่ายปัญหาใหญ่มันตัวนี้คือปัญหาเล็กๆเพิ่งติดกาวไปคือ มีน้ำรั่วอยู่นิดนะ แต่ว่ามันไม่จ่ายปัญหานะครับ คือถ้าเป็นปัญหาผมก็คงจะลบวิดีโอนี้แล้วก็คือทำไม่แต่ว่านี่ก็คือไอ้เห็นว่า เป็นปัญหาอยู่นิดนึงก็คือมันมันไม่ได้หยับนะครับคือ เดี๋ยวก็ยดกาวไปกันมันก็ ก็เดี๋ยวไอ้ไอ้เล่การจ่ายน้ำก็คือมันมันจะล็อกน้ำไม่ได้ตั้งระดับน้ำได้ อันนี้ต้นไม้ต้นก้องเก้า คือเปิดน้ำมาแล้วก็คือรถ ก็ จริงๆการปลูกต้นไม้ในยุคนี้ในช่วงฤดูกาลนี้ก็คือยากมากนะครับคือใช้กระตั้งแล้วก็เยี่ยว เพราะว่าน้ำมันระเหิดเร็วก็คือ อืม ยังเป็นการปลูกผักนี่เป็นเรื่องยากมากนะครับแต่ว่าพอได้กระตั้งแต่ว่าผลผลิตนี่ก็ให้เปิ่นๆมาเลยผลผลิตได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์ กดติดตามนะครับ ก็เพื่อว่าการผลิตจะได้กระจายแบบ ตัวชุมชนกันก็ ก็คลิปนี้ก็ ตอนนี้ก่อนเปิ่นเพื่อการเปิ่นเปิ่นมาได้เพิ่มเติมนะครับสำหรับเปิ่นไม่ถ้าเปิ่นติดตามเดี๋ยวก็ขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับนะสวัสดีครับ